ทุกที่ทั่วไทยวันนี้เราจะเริ่มด้วยการส่งต่อพลังบวกจากจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ชาวบ้านคนหนึ่งที่หมู่ สิบห้า ตำบลเทพนคร อำเภอเมืองกำแพงเพชรค่ะ ก็ออกมาช่วยเหลือเกษตรกรที่ขายผลผลิตไม่ได้เพราะว่าโควิด สิบเก้า ด้วยการไปซื้อมาแบ่งแล้วก็ตั้งโต๊ะแจกอยู่ที่หน้าบ้านให้กับคนที่เดือดร้อนจุนเจือกันไปในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ค่ะ นายชนพัฒน์ประภาศรีกวิน ทยอยนำเอาฟักทองและฟักแฟงที่ซื้อเก็บไว้ครั้งละมากๆ ออกมาตั้งบนโต๊ะที่หน้าบ้าน ริมถนนสายกำแพงเพชรท่ามะเขือ หมู่ที่ สิบห้า ตำบลเทพนคร อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เพื่อที่จะให้ผู้เดือดร้อนจากการขาดรายได้ เพราะพิษโควิด สิบเก้า ระลอกที่ สาม ได้นำไปกินที่บ้านฟรีๆ เป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนให้กับคนในชุมชนค่ะ พี่ชนพัฒน์บอกว่าการซื้อผลผลิตจากเกษตรกรมาแจกก็ถือเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรให้ได้ระบายผลผลิตอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ นอกจากนี้แล้วก็ยังนำเอาผลผลิตจากพืชผักสวนครัวที่ปลูกไว้บริโภคในครัวเรือน ส่วนที่เหลือก็ตั้งใจว่าจะนำไปขายเป็นรายได้เสริม รอบนี้ก็เปลี่ยนใจละค่ะว่าจะไม่นำไปขาย แต่ว่าจะนำไปแจกจ่ายร่วมกันด้วยเลย ซึ่งก็มีชะอมมะละกอและมะเขือเทศที่ทำแบบนี้ก็เพราะตัวพี่ชนพัฒน์บอกว่าเคยมีชีวิตที่ยากลำบากมาก่อนค่ะ และก็เข้าใจหัวอกคนที่ไม่มีจริงๆค่ะ
ครับเราก็จะเอาจากสวนเรามาเติมให้ตลอดนะครับ เราจะแจกเป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่าสามเดือน เพื่อดูสถานการณ์ให้มันดีขึ้น
นอกจากของที่ปลูกไว้แล้วยังไปซื้อมาอีกเหรอฮะ
ใช่ครับผมไปซื้อมาเป็นตันนะ
อย่างฟักนี้
ฟักเลย
อันนี้อะไรและอะไร
ครับผมฟักทองครับ
ฟักทอง
ฟักทองก็ซื้อมาครับผม
อืม
นี่สั่งมาเป็นตันแจกกันเรื่อยๆครับแจกให้ให้ทั่วถึงครับเพราะผมเชื่อว่าคนที่ลำบากจริงก็มีก็มีอยู่เยอะ
ที่นำออกมาแจกจ่ายฟรีๆแบบนี้พี่ชนพัฒน์ก็ออกตัวนะคะว่าไม่ได้ร่ำรวยมั่งคั่งอะไรเลยค่ะ แต่คิดว่าตัวเองพอมีพอกินสุขสบายตามสมควรแล้ว ส่วนที่เหลือก็อยากจะแบ่งปันเป็นการส่งต่อพลังใจและช่วยเหลือกันเพื่อให้พ้นวิกฤตไปด้วยกันค่ะ